วันนี้มี PPV ที่มาแรงมากๆ รับกระแสน้ำท่วม ชุดแต่งโรงงาน Zercon เสริมหล่อด้วย TE 37 เกียร์ออโต้ตัวเครื่อง 3 คัน 599,000 บาท รอยอาร์ค รอยมาร์คทุกอย่าง ครบรถมือเดียวออกห้างนะครับผมไม่มีการชน ไม่มีอะไรมาก่อน เม็ดอาร์คทุกอย่างกล้าโชว์หมดนะครับผมไปจัดโช้คล่างมาชุดใหญ่เลย 50,000 กว่าบาทเกาะขึ้นเลยอ่ะไม่แกว่งเลยที่เขาใส่มานะ ไม่มีอะไรต้องทำจริงๆนะเนี่ยทำไปเล่นโอเคเลยอ่ะรถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานโซพีรถมือ 2 ทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปถ้าฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผมกับรถโคตรถูกโคตรดีนะครับ วันนี้มี PPV ที่มาแรงมากๆ รับกระแสน้ำท่วม ไปอยู่กับ Fortuner ไปเลยครับ ผมพามาอยู่กับ Fortuner โฉมสุดท้ายแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นหน้าแชมป์นะครับ เป็นชุดแต่งโรงงาน Zercon มาอีกแล้วนะครับผมรุ่นพี่ Fortuner ทุยรุ่นพี่ TRD วันนี้มาอีกแล้วนะครับ มาเต็มๆชุดแต่งโรงงานเดิมๆแท้ๆเสริมหล่อด้วย TE 37ก้านยกสีทองมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมตัวรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับไม่ 4 wheel โอ้โหเหมาะมากๆกับการใช้ในเมืองนะครับราคาเบาๆนะครับถ้าเป็น 4 wheel ตัวนี้ต้องมีร่วม 700,000 บาทวันนี้เปิดราคากันเลยนะครับผมกาฟอร์จูเนอร์เกียร์ออโต้ตัวเครื่อง 3 คันตัว V นะครับผมวันนี้เปิดราคาเบาที่ 599,000 บาทชุดแต่งโรงงานมีมาให้พร้อมปีกหลังลูกค้าแอบใส่ของ TRD มาให้เรียบร้อยนะครับเลยนั่นเองนะครับไฟท้าย LED อะไรลูกค้าแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับตัวรถสมบูรณ์ดีสภาพสวยใส 100% เต็มสีเต็มร้อยเราเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้ามีประกันชั้นหนึ่งมาให้จัดไปเกียร์ออโต้ตามที่คุยไว้นะครับผมลายไม้ภายในสีดำตามแบบฉบับของ Zercon เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ รอยอาร์คตามประตูตามซอกอะไรต่างๆนะครับว่ารถมีชนหรือเปล่าอะไรยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมตามไปเลยครับโอเค มือเจ็บก็ไม่ต้องกลัวมีค้ำโช้คมาให้เรียบร้อยโอเคครับตรงนี้เริ่มที่แผ่นเพจกันเลยเหมือนเดิมดีกว่า แผ่นเพจที่เดิมนะครับ ไม่มีการแกะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะครับรอยอาร์ครอยมาร์กอะไรต่างๆอยู่คมเดิมครบหมดนะครับตัว L อะไรต่างๆอยู่ครบไม่มีการสาดสีจากภายในเกิดขึ้นส่วนที่ควรจะกลมดีทุกจุดนะครับผมแวะตรงนี้หน่อยโอเคสีบางสีเดิมเห็นไหมรอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่ครบบางๆอย่างนี้ถ้าเกิดทำสีหายหมดแน่นอนครับเลขคานเลขเดิมยังอยู่นะครับผมถ้าเป็นคานไต้หวันอะไรเงี้ยไม่มีเลขนะจ๊ะ เดิมๆอยู่ครบหมดรอยอาร์ครอยมาร์คทุกอย่างครบๆนะครับผมคันนี้สวยๆใสๆรถมือเดียวออกห้างนะครับผมไม่มีการชนไม่มีอะไรมาก่อน ซื้อเจอเจ้าของทุกคันนะครับผมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้น ต้องไขอยู่แล้วนะ ใส่โช้คขนาดนี้ไม่ไขก็แปลกประหลาดนะโอเค
Okay.
แต่ปีกปลายฝาอะไรต่างๆนะครับ เดิมแท้โรงงานตาโตโยต้ายังอยู่ที่เดิมดีนะครับ ไม่มีการแก้งานทั้งปีกปลายมาก่อน ไม่มีการจิ้มทั้งหนักและเบามาก่อนอย่างแน่นอนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดตัดอะไรต่างๆ คมๆ เดิมๆ สวยๆ ใสๆ ใครหารถแบบนี้นะครับผมราคาไม่ถึง 600,000 บาท 599,000 บาท เท่านั้นนะครับผมเครื่องเดิม 3,000 ซีซีดีเซล ไม่มีการ remap แฟลชกล่องเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตามไปดูโซนอื่นกันเลยตูขวานะครับ
Okay.
เดินยาจากโรงงานจากหุ่นยนต์นะครับ มาอย่างไรอยู่อย่างนั้นจุดตัดทุกอย่างนะครับผมเดิมๆจากโรงงานไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับ รถแบบนี้นะครับถึงจะเข้ามาหาพวกเราได้โซ่พี่รถมือสองนะครับ จุดตัดด้านล่างเห็นไหมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้น แบบนี้แบบเดียวเท่านั้นนะครับ ถึงจะมาหาพวกเราได้รถที่คัดสภาพให้ดูทุกสัดส่วนนะครับผมรอยอาร์คเม็ดอาร์คทุกอย่างกล้าโชว์หมดนะครับผมชอบใจติดตามพวกเรานะครับ 3 ช่องทางเหมือนเดิม สู้พี่รถมือ 2 ที่ YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับผมเข้าไปเลยติดตามกันได้เลยจ้า ประตูขวานะครับ เดิมๆบางๆเช่นกันนะครับ เหมือนทางด้านหน้าด้านขวาเลยนั่นเองนะครับ สวยๆใสๆเดิมๆสั่งได้แบบนี้นะครับ ชอบแบบนี้หรือแบบไหนก็แล้วแต่เอ้ยมีแบบไหนมีแต่แบบสวยนะรถเราโทรหาผมได้เลยตรงนะครับที่เบอร์เดิม 081 นะครับ 619 6377 นะครับผมสอบถามได้เอกสารอะไรต่างๆ โทรมาได้เลยนะครับ ยินดีรับทุกสายทุกข้อความเม็ดอาร์คกลมๆแบบนี้ สวยๆใสๆแบบนี้ เบอร์นี้เบอร์เดียวผมปอมโซพีครับ เริ่มจากหัวน้องแล้วกันเนาะ มา ไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับ ทางฝาท้ายทั้งขวาและทางซ้ายเดิมๆทั้งหมดนะครับผมรอยอาร์คอะไรต่างๆ เดิมๆจากโรงงานนะครับ จุดตัดคมๆอย่างเช่นเคยนะครับผมปีกปลายฝาอะไรต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับผมนี่รอยมาร์ค เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบหมดทุกสัดส่วนเลยนะครับ โอเค เดิมๆคมๆนะครับผมปีกปลายฝาตูดไม่มีการโดนแตะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ รักษาพรหมจรรย์ตูดเอาไว้ได้เลยนะครับผมรถสวยๆใสๆแบบนี้นะครับ สีขาวด้วย ชุดแต่งโรงงานด้วยแบบนี้นะครับ ใครมองหาอยู่รีบเข้ามาเลยนะครับผมจุดตัดทุกอย่างคมๆกลมๆไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นรถสวยๆใสๆสั่งได้แบบนี้ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้เหมือนเดิมนะครับ ที่0% 2 เดือนมีทำให้นะตอนนี้ แล้วก็ขับฟรี 90 วันยังมีอยู่นะครับผมกับรถเดิมๆบางๆนะครับผมประตูซ้ายอะไรต่างๆเดิมๆหมด ดอกเบี้ยพิเศษตลอดสัญญา 2.79% มีให้เช่นเคยนะจ๊ะรถสวยๆจุดตัดด้านล่างคมๆรอยอาร์คทุกอย่างเดิมๆนะครับ จัดไฟแนนซ์หน้าบ้านเราทำให้นะครับ หรือจะพร้อมการส่งรถด้วย ยินดีดูแลให้ทั้งระบบนะครับผมรอยอาร์ค รอยมาร์ค ทุกอย่างเดิมๆแบบนี้เรามีให้อย่างแน่นอนจัดไปเลยครับผมชอบคันนี้ดูแลกันเหมือนเดิม1ปีเต็มหรือ 35,000 กิโลเมตรนะครับที่ศูนย์โตโยต้าหน้าบ้านท่านนะครับผมยินดีดูแลให้นะครับผมมีบริษัทเข้าไปดูแลให้เรื่องความปลอดภัยของเครื่องและเกียร์โตโยต้าเลยนะครับแบรนด์อื่นๆเราก็ทำได้จัดการให้ครับผมแต่ว่าบางทุกส่วนจริงนะครับผมเนี่ยจุดเม็ดอย่างเงี้ยมาจากโรงงานหมดเลยเนี่ยยังอยู่ที่เดิมครบหมดเลยนะครับบางทุกสัดส่วนจริงๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับจุดตัดอะไรต่างๆคมๆเดิมๆรอยอาร์ค รอยมาร์คครบหมดเลยนะครับผม นอกจากนั้นนะครับก่อนออกนะครับผมยินดีดูแลให้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบนะครับผมพร้อมการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ก่อนออกที่ศูนย์โตโยต้าเหมือนเคยนะครับผมด่วนๆเลยใครหาอยู่สั่งเอาไว้อยู่รอยมาร์กแบบนี้โทรมาเลยจ้าออปชั่นจุดเด่นภายในนะครับเปิดมาก็เจอเลยเรื่องของลายไม้ที่ประตู และตัวคอนโซลนั่นเองนะครับเป็นลายไม้สีดำเซอร์คอนเท่านั้นถึงจะมีนะครับตัวไฟฟ้าอะไรต่างๆมีให้ครบหมดเนาะรถแบบนี้มีหมดอยู่แล้วนะครับผมกระจกพับหูได้อะไรได้มีมาให้ครบปรับไฟฟ้าได้ครบหมดนะครับผมพร้อมกับปรับสูงต่ำของไฟหน้าจัดไปได้เลยนะแล้วก็ความสว่างอะไรจากหน้าจอเนี่ยทำได้หมดแล้วรถรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับผม ไม่ 163,000 กิโลเมตรแท้แท้เดิมโรงงานไม่มีการกลับกอเกิดขึ้นนะครับลูกค้าไม่ติดวัดเวอร์มาให้เล็กน้อยนะครับผมสวยๆงามๆสั่งไปนะครับ Cruise Control มีให้สำหรับ Fortuner ตัว 3,000 ออโต้มีให้อยู่แล้วนะจ๊ะตัว V อย่าลืม Multi Function ทางพวงมาลัยมีให้ครบปรับเสียงรับสายโทรศัพท์มีให้พร้อมนะครับวิทยุเป็นระบบสัมผัสก็จริงนะครับผมแต่ว่าเป็นรุ่นเก่ามากๆแล้วนะครับคุยเข้าเงื่อนไขผมดูแลให้เหมือนเดิมนะจัดให้วิทยุ Android อะไรเนี่ยดูแลให้หมดเลยแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยนะครับผมตามมาตรฐานของรถตัวใหม่ๆตัวท็อปๆกันลื่น ลืมบอกไปเรื่องหนึ่งแอร์3แถวอยู่แล้วนะปี11หน้าแชมป์แอร์3แถวแน่ๆอยู่แล้วก็คือตัวที่เขาหากันนี่แหละมีแอร์ครบเลยทั้ง3แถวนะครับผมลายไม้สีดำเนี่ยมาถึงหัวเกียร์นะครับและยังเป็นลายไม้เดิมๆนะครับออกห้างไม่มีการแตกไม่มีการฉีกไม่มีอะไรเกิดขึ้นและดูแลรักษาสะอาดดีมากๆนะครับผมคอนโซลคุณเบลไล่ให้ลูกค้าดูหน่อยว่ามีแตกมีหักอะไรหรือเปล่านะครับผม ตัวปรับแอร์เลยใช้ได้หมดไม่มีแตกไม่มีหักอย่างแน่นอนทุกอย่างเดิมๆใสๆสวยๆจากโรงงานไม่มีอะไรฉีกขาดไม่มีอะไรสูญหายไปนะครับเก๊ะเกะโอเคครบหมด เก๊ะกลางเป็นไง โอเค ปิดเปิดดีอะไรดี เบรกมือใช้งานได้ครบ นะครับผมเปิดประตูหลังเลยไอ้พึ่ง ฝากดูเบาะหน่อยโทษทีโอเคนะไม่มีฉีกขาดนะครับผมและสำคัญที่สุดคือ เบาะไฟฟ้านั่นเอง 3,000 ตัว V ตัวท็อปของเรานะครับประตูหลังไล่ไปเลยลายไม้แผงข้างมาครบนะครับผมทั้ง4บานเป็น Zercon แท้ๆนะจ๊ะ ราคาตามที่บอกไปนะครับ 599,000 บาทนะครับปี 2011 จด 2012 นั่นเองไม่มีการอมปีหลอกปีกันเกิดขึ้นนะครับตัวเบาะอะไรต่างๆดูแลมาให้เป็นอย่างดีไม่มีการฉีกขาดเกิดขึ้นพับใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอนหน้าเอนหลังพับเบาะ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดูเบาะแถว3ว่ายังอยู่ดีอยู่พร้อมหรือเปล่า Fortuner เวลาจะขึ้นไปเบาะแถว3เนี่ยก็ไม่ยากนะครับผมเริ่มมาตรงที่ ดึงมาให้พับลงนะครับ กับขาด้านล่างตัวนี้ไปข้างหน้า ปึ๊บโอเคขึ้นเบาะแถว3ได้เลยนะครับผม เบาะแถว3เนี่ยก็นั่งได้โอเคนะ พร้อมกับมีแอร์มาให้อย่างที่บอกก็คือจะไม่รู้สึกร้อนและ แอร์มีพาพร้อมทั้ง3แถวเลยอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยอยู่บนหัวนี่เลยนะครับก็เรียกว่าโอเค แจ๋วเลยตัวเนี้ยตัวที่เขาหากันเบาะ3แถวอะไรเรียบร้อยนะครับที่วางแก้วมีมาให้พร้อมทั้ง2ด้านนะครับผมพร้อมกับ ที่เป็นรูขี้ๆพวกเนี้ย คือจะมีแอร์ออกมาด้วยนะครับผมสามารถปรับแอร์ได้นะครับผมจากเบาะแถว2นะครับจะเพิ่มแรงเพิ่มเบา จัดได้เลยนะครับที่แถว2อื่นๆครบแล้วนะดูแลมาเสร็จพร้อมปล่อยเรียบร้อยนะครับผมยกเว้นของเหลวอะไรต่างๆอย่างที่บอกไปเนี่ยดูแลให้ก่อนออกทั้งระบบเลยนะสำหรับคันนี้หรือคันไหนก็แล้วแต่ตามแบรนด์รถยนต์ Fortuner ผมไปดูแลให้ที่ Toyota นะครับผม ไปลองขับกันครับลดราคาไม่ถึง 600,000 บาทผ่อนสบายๆเดือนละ 12,000 บาทไปลองขับกันว่าขับขี่เป็นอย่างไร ดูแลมาพร้อมๆแบบนี้ขับดีขนาดไหนกระซิบบอกนิดนึงว่าคันนี้ทำช่วงล่างมาใหม่หมด 50,000 กว่าบาทขับเนียนๆขับกิ๊บๆไปชมเลยครับช่วงนี้ก็ฝนร้อยปีนะน้ำท่วมเพียบเลยนะครับเนาะอันนี้ก็คนก็จะมามองหาเจ้าพวก PPV เนาะสไตล์นี้เยอะนะครับผมเอาไว้ลุยน้ำได้ นิดหน่อยๆนะครับไม่นิดหน่อยแหละไอ้เหี้ยรถอย่างนี้ลุยสบายๆอยู่แล้วขับในเมืองก็สบายๆนะครับย้ำอีกทีว่าเราอยู่บน Fortuner นะครับผมเกียร์ออโต้ไม่ 4 wheel นะครับปี 2011 จด 2012 เป็นตัว Zercon ชุดแต่งโรงงานนะครับไมล์แท้แค่ 160,000 กิโลเมตรไม่กลับกอใหม่เข้าศูนย์มาตลอดนะจ๊ะ Zercon ก็เหมือนเดิมเนาะมีชุดแต่งทั้งข้างนอกแล้วก็ด้วยข้างในก็จะเป็นพวก ลายไม้สีดำนะถ้าเกิดเป็นตัวFortuner ธรรมดาหรือ TRD เนี่ยลายไม้จะไม่เหมือนกันกับตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งคู่แข่งกับ TRD เลยแต่ออกมาที่จากศูนย์ของ Toyota เองโดยตรงเลยนะครับชุดแต่งตัวนี้ลูกค้าก่อนมาขายเรา ไปจัดช่วงล่างมาชุดใหญ่เลย 50,000 กว่าบาทนะครับผมขับแน่นนึบเลย นึบเลยเนี่ยแจ๋วเลยนะครับผม ไม่มีอะไรต้องทำแล้วอะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ของเหลว น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ก่อนออกนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมพร้อมกับดูแลรถที่ศูนย์โตโยต้า1 ปีเต็มหรือ 35,000 กิโลเมตรมาตรฐานเดิมของเรานั่นเองนะครับนอกนั้นก็โอ้โหพร้อมปล่อยทันทีเลย ชุดแต่งรอแม็กยางพร้อมๆนะครับเกาะขึ้นเลยอะ ไม่แกว่งเลยที่เขาใส่มานะ เกาะถนนอะไรโอเคเลยรถได้สีขาวได้ชุดแต่งได้รถมือเดียวภายในก็ค่อนข้างเนียบเนาะ โอเคเนาะ นะ ทำความสะอาดให้หน่อยดีพีนให้หน่อยนะครับผมเกียร์ออโต้ขับง่ายๆผู้หญิงออกคนเดียวได้นะครับผมผ่อนประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือตกวันละ400 บาทนะครับได้เป็นเจ้าของรถ PPV Fortuner โฉมหน้าแชมป์ตัวสุดท้าย ชุดแต่งโรงงานนะครับที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่รถประมูลขับอยู่บนถนนทุกวันเข้าศูนย์ตลอดไม่มีการกลับกอไมล์เลยนั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรต้องทำจริงๆเลยเนี่ยทำไปเล่นโอเคเลยอ่ะ เนี่ยไม่ดุ้งไม่ดิ้งไม่ดองไม่แดกเลย โอเค ไม่มีเสียงต๊อกต๊อกแก๊กแก๊กไม่มีอะไรเลยลูกค้าดูมาให้หมดเลยพอดีลูกค้าเป็นเพื่อนพ่อนะครับผมเขาก็ดูแลมาให้ก่อนขาย เสร็จสับหมดเลยนะจ๊ะก็เดี๋ยวไปสรุปกันด้านล่างสักเล็กน้อยดีกว่าว่าอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมกับ Fortuner ซึ่งตอนนี้มาแรงจริงๆแล้วครับผมและคันนี้ไม่ถึง 600,000 บาท ตามไปชมกันเลยครับก็เราก็ชมกันไปจบแล้วนะครับผมกับ Toyota Fortuner นะครับปี 2011 ย้ำอีกทีหนึ่งจด 2012 นะครับชุดแต่ง Zercon โรงงานนะครับผมแท้เดิมทั้งโป่งพื้นเหยียบขึ้นอะไรเนี่ยของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับเสริมหล่อมาด้วย TE ก้านทองก้านยกเสริมมาให้แล้วนะครับผมเสริมความมั่นคงในการขับขี่นะครับด้วยช่วงล่างใหม่หมดนะครับผมทั้ง4ต้นทำเองเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50,000 กว่าบาทนะครับผมราคาเนี่ยเพียง 599,000 บาทนะครับผมไม่ถึง 600,000 บาทดอกเบี้ยพิเศษเราทำได้นะครับจะทำแบบไหนติดต่อผมมาได้เลยโดยตรงนะครับผมที่เบอร์เดิมเบอร์ดีนะครับผม081นะครับ619 6377นะครับผมสำหรับรถ Toyota Fortuner สีขาวชุดแต่งโรงงานเกียร์ออโต้ แบบนี้นะครับเรายินดีดูแลให้นะครับผม 0% 12 เดือนมีให้นะครับขับฟรี 90 วันจัดได้นะครับผม081ครับ619 6377ครับผมปอมซูพีครับยินดีรับทุกสายทุกข้อความนะครับผมหรือจะติดตามข่าวสารรถยนต์คันใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย3ช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ที่ซูเปอร์พีรถมือสองนะครับทาง YouTube Facebook นะครับแล้วก็ TikTok ตามไปได้เลยนะครับผมเข้าไปแล้วนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์นะครับผมให้ดีที่สุดนะครับสั่นกระดิ่งทาง YouTube และปัดซ้ายทาง TikTok ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อกำลังใจให้เราทีมงานซูพีรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมซูพีครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับผม ได้รถมือเดียวนะครับ ได้ชุดแต่งโรงงานนะครับ ของแต่งมีมาให้พร้อมทางช่วงล่าง แม็กยาง ราคาไม่ถึง 600,000 บาท ห้ามพลาดเด็ดขาดครับสำหรับวันนี้ ไมล์แค่160,000ด้วย ไมล์แท้ไมล์เดิมเข้าสู่ตลอด สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.